มันจะมีสถานที่ที่หนึ่งที่อยู่ทางตอนเหนือของยุโรป สถานที่นี้เป็นสถานที่มีฤดูหนาวที่ค่อนข้างยาวนานมากกว่าฤดูร้อน นั่นคือสแกนดิเนเวีย มันคือบ้านของชาวไวกิ้งนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพื้นที่แห่งนี้ครอบคลุมพื้นที่ของเดนมาร์ก สวีเดน และนอร์เวย์ ต้องบอกว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของสแกนดิเนเวีย จะเป็นพื้นที่ภูเขาสูงชัน มีป่าทึบ และดินแดนที่แทบปลูกอะไรไม่ขึ้นเลย อย่างที่บอกก็คือมันจะมีฤดูหนาวที่ยาวนานมากๆ ถ้าเทียบกับฤดูร้อนที่สามารถเพาะปลูกได้ ทำให้เรื่องของการเกษตร การปลูกพืชอะไรต่างๆ มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆสำหรับชาวไวกิ้ง ฉะนั้นเนี่ยถ้าหากชาวไวกิ้งต้องการที่จะอยู่รอด เพื่อเลี้ยงปากท้องของตัวเองแล้วก็ครอบครัวของชาวไวกิ้ง สิ่งที่เขาต้องทำก็คืออาศัยการเลี้ยงสัตว์รวมไปถึงการล่าสัตว์แทนนั่นเอง แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่แค่นี้สิครับทุกคน ปัญหาที่ตามมาอีกนั่นก็คือ overpopulation ใช่ครับ มันก็คือการที่ประชากรเนี่ยมีล้นเกินมากกว่าทรัพยากรที่มีอยู่ คือทุกคนลองนึกภาพดูว่า ถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยเป็นชาวไวกิ้งอยู่ แล้วทีเนี้ยพื้นที่ที่อยู่อาศัยของทุกคนมีพื้นที่ที่จำกัดอยู่แล้ว รวมไปถึงพี่น้องของเราเนี่ยก็มันไม่ได้มีแค่ตัวเราหรือว่าพี่น้องอีก หนึ่งถึงสอง คน แต่มันมีมากกว่านั้น ฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ก็ไม่พอที่จะแบ่งกัน โดยเฉพาะลูกชายคนเล็กที่ไม่ได้รับมรดกแน่นอน และพวกเขาเนี่ยต้องหาทางรอดด้วยตัวเอง และนี่แหละครับก็คือเหตุผลหลักที่ทำให้เกิดยุคของชาวไวกิ้ง พวกเขาเริ่มที่จะมองออกไปสู่ทะเล มองไปยังดินแดนที่อุดมสมบูรณ์กว่า และก็คิดว่าถ้าที่บ้านของเราเนี่ยไม่มีอะไรเหลือให้ เราก็ต้องไปเอาจากที่อื่น ฉะนั้นเนี่ยจึงทำให้ชื่อเสียงของชาวไวกิ้งในยุคนั้นเนี่ยแพร่กระจายไปยังพื้นที่ยุโรปอย่างรวดเร็ว เพราะทุกที่ที่เขาไปมันก็จะมีแต่ไฟการนองเลือดและทรัพย์สมบัติของคนในพื้นที่นั้นก็จะหายไป ผู้คนในยุโรปจึงเรียกพวกเขาว่าไวกิ้ง